ครับมาดูข้อนี้กันนะครับมวลสามสิบกิโลกรัมวางอยู่บนโต๊ะอ้อแสดงว่าต้องเป็นตัวนี้สามสิบกิโลนะนะครับเขียนซะหน่อยไหมอ่ะ ก็ได้นะครับสามสิบกิโล โอเคไหมมองเห็นไหมเนี่ย นะ สีอะไรดีอ่ะถึงจะมองเห็นนะน้อง โอเคไหม นะครับสามสิบกิโลกรัมนะครับวางอยู่ นะครับก็คือกดลงไปนี้ป่ะ แซล เอ็ม จี อะไรเนาะสามร้อยนิวตันไหม แซลพื้นก็ต้องดันเท่าไหร่ สามร้อยนิวตันไม่งั้นพื้นทะลุป่ะ นะครับแล้วทำไมต่อวางอยู่บนโต๊ะที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับก็ ศูนย์จุดห้า สัญลักษณ์คืออะไรครับมิวอะไรน้องมิว เค หรือมิว S มิว S คือ ศูนย์จุดอะไร ห้าอ่าเน้นความสากนิดนึง โอเคน้องครับถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย นะ สัมประสิทธิ์ ความเสียดทานสถิตนี่คือจะแรงสุดแรงกว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ใช่ไหม คือมันจะใช้กรณีที่พื้นเนี่ยมันจะมีสองความสถิต เอ้ยมันจะมีสองสองนี่เขาเรียกว่ามิวละมิวสถิต คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตสัญลักษณ์นี่คือมิว มันจะมีมิวสถิตกับมิวจลน์มิวจลน์คือตอนที่อะไรวัตถุขยับแต่ถ้าเกิดวัตถุเริ่มขยับ จะเริ่มขยับได้เราต้องสู้กับใคร ความเสียดทานสถิตซึ่งต้องมาจากอะไร มิวสถิตตรงนี้เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานตรงนี้เอาจริงนะถ้าวัตถุจะขยับมันจะขยับไปทางไหน มันขยับไปทางนี้จริงไหม ถูกป่ะก็คือขยับตกโต๊ะ แสดงว่ามันต้องสู้กับใคร ถ้ามันจะเริ่มขยับได้มันต้องสู้กับใคร แรงเสียดทานตรงนี้ป่ะ ซึ่งก็เป็นแรงเสียดทานอะไร สถิตก็เป็น F แล้วล่ะ S ห้อยห้อยเอาไว้ ถูกไหม นะครับซึ่งแน่นอนครับน้องน้องคิดว่าใครล่ะครับที่ทำให้ขยับไอ้เชือกเส้นนี้ป่ะ เชือกเส้นนี้ป่ะ ถูกไหมซึ่งมันต้องมีแรงตึงเชือกไหม ต้องมีต้องมีแรงตึงเชือกว่าแรงตึงเชือกถ้าเรายึดความรู้สึกของสามสิบน้องครับแรงตึงเชือกของมันควรจะเป็นลูกศรแบบไหนครับ โหลูกศรแบบนี้ไหม จริงไหมครับ โหลูกศรแบบนี้ไหมจริงไหม โอเคไหมน้อง โอเคนะ นะครับนี่คือพี่พิจารณาใคร พี่พิจารณาไอ้เจ้ามวลตัวเลยนะสามสิบตัวนี้ให้มันทำไม เริ่มที่จะเคลื่อนที่ได้พอดี โอเคป่ะคือโจทย์เนี่ยน้องไปอ่านเอาเองแล้วกันถูกห้อยไว้อย่างเงี้ย คือเอาง่ายๆนะเพราะไอ้แรงตึงเชือกตัวนี้ใช่ไหม ที่ทำให้อะไรไอ้สามสิบนี้เริ่มจะเคลื่อนที่ แต่ถ้าจะเริ่มได้ต้องสู้กับใคร แรงเสียดทานสถิตตรงนี้แต่ถ้าเกิดพี่ถามว่าไอ้แรงตึงเชือกตรงเนี้ย มันตึงได้ยังไงอะน้องคิดว่ามันตึงเพราะใคร มันตึงเพราะไอ้ก้อนก้อนนี้ป่ะ และก้อนก้อนนี้เนี่ยทำไมมันทำให้เชือกมันตึง ก็เพราะว่าก้อนก้อนนี้มีมวลไหม มวลซึ่งก็คือ ห้อยวัตถุ B อ๋อเขาให้ตัวนี้เป็นวัตถุ A อันนี้ให้เป็นวัตถุละ B อ่ะเขียนซะหน่อยก็ได้วะอุ้ย นะครับเขียนซะหน่อยก็ได้วะตัวนี้เป็นอะไรนะ A อันนี้อะไรน้อง B ซึ่งเขาถามว่าไอ้ B เนี่ยมีมวลให้เป็น M มาเลยน้อง เอ็ม เค จี ไหม สุดท้ายก็ถามหาว่ามวลเนี่ยเท่าไหร่ จึงทำให้วัตถุ A เริ่มเคลื่อนที่ก็คือเจ้าตัวนี้เริ่มเคลื่อนที่แบบกรึกกรึกกรึก งั้นพี่ถามน้องคำหนึ่งว่ามวลตัวเนี้ย M กิโลป่ะ แสดงว่ามันมีแรงอะไรน้อง ดึงดูดของโลกเท่าไหร่น้อง M ใหญ่แล้วอะไรน้อง G ป่ะ เนี่ยโลกเนี่ยดึงพยายามดึง ดึงนะดึงแต่ให้เริ่มขยับเพราะเราจะพิจารณาที่ว่ามันทำไมมันเริ่มขยับ ถ้ามันเริ่มขยับเนี่ยเริ่มขยับปึ๊กปึ๊กถูกไหมแบบนี้ คำถามก็คือว่าตัวนี้มีแรงตึงเชือกไหม ก็ต้องมี ถ้าเริ่มขยับก็คืออยู่ในสภาวะสมดุลก่อน คือเริ่มขยับก็คือน้องเห็นมันค้างอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยมันแรงอะไรมันเพี้ยนไปนิดเดียวอะเพิ่มมานิวตันนิดนึงเนี่ยได้ขยับเลย คราวนี้น้องครับก็บอกไม่รู้จะกี่ทีแล้วว่าเชือกเส้นเดียวกันนี่ทำไม แรงตึงเชือกต้องทำไมกัน เท่ากันนั้นพี่ถามหน่อยว่าแรงตึงเชือกตัวนี้เนี่ย โอเคไหม ให้เป็นเลยน้อง T ตัวนี้ก็เป็นอะไร T โอเคไหม นะครับน้องคิดว่า แรงตัวไหนที่เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างเจ้ามวล A กับมวล B เจ้าตัวเชือกเส้นนี้แหละที่เป็นเชือกอะไรน้อง เส้นเดียวกันซึ่งมีแรงตึงทำไม T เดียวกัน งงไหม โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า นะครับเราจะพิจารณาเนี่ยนะ เราจะพิจารณาอย่างไรดีพี่บอกไว้ก่อนนะ ว่าข้อนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ น้องอาจจะคิดว่าข้อนี้ดูเหมือนกับว่าอาจจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่จริงๆไม่ธรรมดา นะครับ ข้อนี้นะครับน้องครับจริงๆค่า t ตัวเนี้ย ถ้าพี่พิจารณาที่ใคร พี่พิจารณาที่ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันอยู่ในสภาวะสมดุลใช่ไหมคือเริ่มจะขยับเริ่มจะเคลื่อนแสดงว่ายังไม่เคลื่อน เอ็ม จี ต้องเท่ากับ T ไหม จริงป่ะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ง่ายมากเราได้อะไรแล้ว T เท่ากับอะไรน้อง เอ็ม จี โอเคไหม เราต้องการหา m ไหมอะ m ใหญ่ปะ แต่ t ก็ไม่ใช่ตัวเลข g เนี่ยสิบอยู่แล้วแหละแต่ค้างไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน คราวนี้น้องครับมาดูตรงนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องพิจารณาใคร พิจารณาเจ้ามวลตัวนี้ป่ะ โอเคไหมเพราะอะไรน้อง เพราะว่าเลขต่างๆน้องอยากหาค่า m ไม่ใช่เหรอ t ตัวนี้ต้องเป็นตัวเลขใช่ป่ะแต่น้องจะหาเลข t เนี่ยได้จากข้อมูลของไอ้เจ้าอะไร เจ้ามวลสามสิบตัวนี้ป่ะเพราะอะไรน้องเพราะไอ้มวลตัวนี้ไม่มีเลขอะไรให้เลย น้องครับมวล m ใหญ่ตัวนี้ไม่มีเลขอะไรให้เลยน้องจะหาเลขต่างๆมาเติมที่ตำแหน่งตัว t ตัวนี้ได้น้องจะต้องมาหาจากไอ้ตัวนี้ ถูกไหมน้องต้องมาหาจากไอ้เจ้าตัวนี้ คราวนี้เนี่ย พี่อยากให้น้องพิจารณาดูที่ใคร เจ้าตัวนี้เจ้ามวลอะไรน้อง สามสิบกิโลน้องสังเกตไหม จริงๆน้องไม่จำเป็นต้องเอาแกน x แกน y ไปวางไว้ในรูปก็ได้นะเข้าใจปะ เวลามันสมดุลเนี่ยน้องก็ดูเลยครับซ้ายแรงซ้ายแรงขวาต้องเท่ากันแรงบนแรงล่างต้องเท่ากันสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้น้องดูนี้นะ มันมีเวกเตอร์แรง t ป่ะที่เฉียงอยู่ป่ะเพราะพี่ต้องทำการแตกเลยน้อง แตกเวกเตอร์ก็ยุบมาทางนี้ต้องได้อะไร ว้าวเขียนยากนิดนึงนะสี ตัวนี้ได้เลยน้อง t อะไร t cos อะไรน้อง สี่สิบห้าไหมมองเห็นไหม เอาใหญ่ๆขึ้น T อะไรน้อง T cos สี่ห้าไหม แล้วพี่ก็ต้องแตกตัวนี้ขึ้นได้ไหมปั้งเข้าไปเป็นเท่าไหร่น้อง T อะไร T sin สี่สิบห้า โอเคไหม โอเคไหม โอเค แสดงว่าแรงตึงเชือก T ตรงนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันทำการ ลากไปทางแนวราบด้วยแล้วไปในไกลๆนะมันดึงขึ้นด้วยไหม มันยกไอ้วัตถุตัวนี้ขึ้นด้วย โอเคตั้งใจฟังต่อครับน้อง กลับมาตรงนี้นะถ้าน้องอยากจะหา M ไอ G ตัวนี้คือสิบป่ะอยู่แล้วน้องขาด T ป่ะ ซึ่งน้องจะต้องหาค่า T จากข้อมูลทางไอ้ตัวนี้แน่ๆเพราะข้อมูลตัวนี้เราใช้เราทำอะไรไม่ได้เลย นะเราต้องหาข้อมูลต่างๆจากตัวนี้เพื่อหาข้อมูล T พอเราหาข้อมูล T ได้เรามาใส่ในสมการนี้ใจเย็นๆนะพี่ทำช้าๆนะ คราวนี้พี่อยากให้น้องมาพิจารณาที่มวลอะไรน้อง เรามาพิจารณาอะไรครับ เจ้ามวลอะไรน้อง สามสิบกิโลกรัมกัน อ่ะความรู้สึกของมันเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกพี่อยากให้น้องพิจารณาที่แกน x ของมัน การที่มันเริ่มถลายหรือเริ่มเคลื่อนที่แสดงมันกรึกกรึกกรึกคือว่ามันจะต้องทำไมก่อน เท่ากันก่อนใช่ไหมครับน้องเพราะฉะนั้น F แนวนอนซ้าย F แนวนอนทางขวาต้องเท่ากันพี่จึงได้เลยน้อง F อะไร F สถิตป่ะคือแรงเสียดทานสถิตก็ต้องเท่ากับ T อะไรครับ T cos สี่สิบห้าองศา ต่อไป ถ้าเราพิจารณาแกนอะไร แกน y แล้วพี่ยาแกน y ถูกไหม งงไหม <laughs> น้องครับพี่ยาแกน y ตัวนี้น่าสนใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องพิจารณาแกน y ก็ได้ เพราะน้องอยากหาค่าอะไรนะ อยากหาค่า r เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ แกน y น้องอย่าเพิ่งไปสนใจก็ได้ น้องอย่าเพิ่งไปสนใจแกน y ไม่รู้ใช้หรือเปล่า ไม่รู้ใช้หรือเปล่า ถูกไหม ไม่รู้ใช้หรือเปล่า งงไหมน้อง ตั้งใจฟังนะ น้องครับน้องอยากหา t ตัวนี้ใช่ป่ะ แล้วในสมการที่น้องพิจารณาทางแกน y ทางแกน x ตัวนี้มี t ตัวนี้อยู่ป่ะ ถ้าน้องหาค่า t ตัวนี้เป็นตัวเลขได้จบไหมครับน้อง จบนะน้องตั้งใจดูครับ F อะไร เอฟ เอส ตัวนี้สูตรคืออะไรครับ mu ป่ะ mu s แล้วคูณด้วย n ป่ะ คือใน normal force หรือ natural force ที่พื้นต้องดันสู้ป่ะ ต้องดันใช่ป่ะโอเค และเท่ากับอะไรครับ t cos สี่ห้าได้อะไรเอ่ย อ่า cos สี่ห้าได้หนึ่งส่วนรูทสองมั้ย ก็พี่เขียนไม่ผิดไหม ไม่ผิดนะครับโอ้มาแล้วเริ่มมาแล้ว ถูกไหมน้องอาจจะเอาเขียน t ตัวนี้เท่ากับ mg ได้ไหม น้องอาจจะเปลี่ยน t เป็นคำว่า mg ก็ได้น้องเอา mg ตัวนี้ไปใส่ในสมการนี้ก็ได้นะ <coughs> ถูกป่ะเพื่อหาค่า m แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันมิวเท่าไหร่น้องมิวเท่าไหร่ มิวคือศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดห้า ที่พี่บอกว่าข้อนี้น่าสนใจคือตรงนี้ครับน้อง พี่ ตรงนี้พี่ลบไปทิ้งแกน y พี่ไม่ได้พิจารณาแต่จริงๆมันต้องพิจารณาแต่ว่าจริงๆไม่ต้องไปเขียนหรอกเพราะดูตรงนี้ครับน้อง น้องครับสิ่งที่พี่บอกว่าข้อนี้น่าสนใจคือตรงนี้นักเรียนหลายๆคน จะทำผิดตรงนี้ครับตรงไหนครับ ตรง n ตัวนี้ป่ะ คือ normal force หรืออะไร natural force ของพื้นป่ะ น้องครับ ถ้าไม่มี n ตัวนี้จะผลิตแรงเสียดทานได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าแรงเสียดทานต้องเกิดจากมิวอ่ะ และคูณด้วย n ตัวนี้ป่ะคือแรงปฏิกิริยาที่พื้นใช่ไหมกระทำแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำคือตรงนี้ป่ะ ชี้ขึ้นไปป่ะดันสู้ไหม ดันสู้ไหมครับน้อง ดันสู้ใช่ไหมนะครับดันสู้เขาดันสู้ครับน้อง เขาดันสู้ ถูกป่ะ natural force ตัวนี้ดันสู้ไม่งั้นเดี๋ยวพื้นทะลุ คำถามว่าเขาดันสู้กับแรงกดป่ะ พูดง่ายมึงกดกูเท่าไหร่พื้นแม่งก็ทำไมอยู่แล้วพื้นมันแข็งแรงอยู่แล้วน้องจริงป่ะมันดันสู้ได้หมดอยู่แล้วคำถามก็คือว่าน้องครับ n ตัวเนี้ย จริงๆแล้วน้องน้องจะเขียนแกน y ก็ได้นะคำถามว่าน้องคิดว่า n ตัวเนี้ย มันดันสู้เท่าไหร่ เพื่อปกป้องไม่ให้พื้นมันเสียหายอะน้อง หรือทะลุมันดันสู้เท่าไหร่ โอ้ง่ายๆครับน้องไม่ต้องห่วงยังไงมันก็มีอะไรอยู่แล้วตรงนี้ มันมีอะไรอยู่แล้วตรงนี้ พี่เขียนไงดีวะเนี่ยลูกศร นี่ได้ไหม ลูกศรตัวนี้คืออะไรน้อง เอ็ม จี เท่ากับเท่าไหร่ สามร้อยป่ะ นิวตันไหม มองเห็นไหม เอ็ม จี ตัวนี้สามร้อยนิวตันป่ะ น้องก็เลยหลายๆคนเนี่ยไปท่องว่า N เท่ากับ เอ็ม จี พี่บอกเลยนะผิดเลยน้องนิสัยอย่างนี้ไม่เอาแล้วน้องเลิกเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าในภาพภาพนี้ มันมีแรงบางอย่างกระทำขึ้นไปข้างบนด้วยซึ่งก็คือแรงตึงเชือกตัวนี้ที่พี่แบ่งมา T sin สี่สิบห้า เพราะน้องต้องคิดดิน้ำหนักเนี่ยกดสามร้อยป่ะ และในขณะเดียวกันแรงตึงเชือกตัวนี้มันก็เหมือนกับมันมันให้แรงยกไปด้วยป่ะ พี่ถามหน่อยถ้าน้องเป็นพื้นอ่ะสมมติน้องน้องตัวน้องนอนไปเป็นพื้นเลยน้องรู้สึกน้องสบายมากขึ้นไหม น้องจะไม่ได้น้องจะไม่ได้รู้สึก ถูกกดสามร้อยนิวตันเต็มๆเพราะมีใครมาช่วยยกด้วย ตรงนี้เพราะฉะนั้นเอาจริงๆเลยนะไอ้ที่พี่ลบไปเมื่อกี้ว่าคือแกนอะไรนะ แกน y ถ้าน้องพิจารณาก็จะดีครับน้อง คือได้ว่าอะไรรู้ป่ะจริงๆแล้วไม่ต้องคิดหรอกคือ n ตัวนี้สรุปน้องคิดว่าได้อะไร สามร้อยลบกับอะไร t sin เพราะว่าถ้าไม่มี t sin เนี่ยไอ้ n ตัวนี้ต้องต้องต้องแบกเท่าไหร่ แบกเท่ากับสามร้อยเลยแต่คราวนี้น้องรู้สึกสบายขึ้นไหม n อันนี้ที่น้องดันสู้สบายขึ้นเพราะว่ามันแค่สามร้อยแล้วลบกับอะไร t sin แต่ถ้าเกิดน้องอยากจะคิดแบบไหนนะคิดแบบเรียกเรียกกฎสมดุลใช่ป่ะ สภาพสมดุลน่ะก็ถ้าเกิดว่าไอ้สามสิบเนี้ยไม่ทะลุขึ้นไม่ไม่ขึ้นลงเนี่ยแสดงว่าแรงขึ้นกับแรงลงต้องทำไมกันเท่ากันแรงขึ้นมีกี่อัน n บาทแล้วบวกได้อะไร t sin สี่สิบห้าป่ะ เท่ากับอะไรน้อง เอ็ม จี คืออะไรน้อง สามร้อยป่ะ ใช่ป่ะเพราะ เอ็ม จี เนี่ยลง แต่ว่าคนที่แบกขึ้นมี N กันละมี T sin สี่สิบห้าแบบนี้แต่จริงๆเวลาที่พี่ใส่ N ตัวนี้ลงไปอ่ะ ถูกไหมพี่ก็ต้องทำยังไงกับตรงนี้ ย้ายข้างก็เป็นเท่าไหร่ สามร้อยแล้วอะไรครับน้องลบกับอะไร T sin อะไรน้อง สี่สิบห้าองศา ถูกไหม งงปะ คราวนี้น้องก็ได้สามร้อยลบ T sin สี่สิบห้า sin สี่สิบห้ามันอะไรน้อง รูสองน้องก็เอาตัวนี้ไปทำไม อันนี้พี่จะอธิบายนานนะอธิบายละเอียดนะแต่จริงๆแล้วใครทำได้ก็ทำไปเลยเร็วๆได้แบบนี้แล้วนะครับน้องสุดท้ายทำไมครับน้อง แทนเข้าไปก็ได้อะไร สามร้อยแล้วลบกันอะไรเอ่ย t ส่วนรูทสองแล้วเท่ากับอะไรครับ ก็ t ส่วนรูทสอง โอเคไหม โอเคเพราะงั้นก็คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอะไรครับการแก้ สมการไหม คราวนี้น้องก็จัดการก่อนเอา ศูนย์จุดห้า เข้าไปคูณก่อนได้แล้ววะ ศูนย์จุดห้า กระจายเข้าไปเป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง ห้าแล้วก็ศูนย์ป่ะ แล้วลบกับอะไร ศูนย์จุดห้า แล้วอะไรครับ t ส่วนด้วยอะไรรูทสอง เท่ากับ t ส่วนด้วยอะไรนี้รูทสองก็ย้ายข้างป่ะ ย้ายข้างก็ลบ ศูนย์จุดห้า ย้ายมาไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งป่ะ ส่วนมันเหมือนกันอยู่แล้วก็เลยได้ต้องเร็วๆหน่อยหนึ่งอะไรน้อง หนึ่งจุดห้า ที ส่วนได้อะไรรู้สองอันนี้มันคณิตศาสตร์แล้ว นะครับ อืมก็ไม่มีอะไรเราอยากหาค่า m ไหมเหรอ อยากหาค่า m งั้นจริงๆแล้วเราก็ทำงานทำอะไรต่อครับน้องน้องอาจจะแทนค่าอะไร t ตัวนี้ว่าเป็นอะไรเลย เป็น mg ได้ไหม ถูกป่ะ t ได้ mg น้องจะได้อะไรครับ หาค่า m กันสักทีหนึ่งจะได้มีตัวแปร m ละก็เป็น หนึ่งจุดห้า คูณด้วย m ใหญ่แล้วอะไร g แล้วส่วนได้อะไรน้องรู้สอง ซึ่งแน่นอนครับน้อง g ตัวนี้คือสิบป่ะ สิบคูณ หนึ่งจุดห้า จุดช่วยมันก็เลยหายป่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้แล้วส่วนได้อะไร รู้สอง โอเคไหม ก็สิบห้าเนี่ยย้ายข้างไปตัดป่ะก็เลยได้เท่าไหร่วะ สิบป่ะถ้าเราย้ายข้างอย่างนี้ก็ได้สิบ แล้วรู้สองไปคูณ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นสิบอะไรนะ รู้สองเท่ากับอะไร m ตัวนี้ ถูกป่ะนะครับ เอ๊ะมีตรงไหนไหม ที่มีผิดพลาดอะไรหรือเปล่า เช็คดิ มีไหม สิบรู้สอง ถูกยังครับน้อง นะ ก็เลยได้เลยน้อง M ได้เลยสรุป กี่กิโลครับ สิบรู้สองอะไรครับ กิโลกรัมไหม ถูกป่ะ ถูกป่ะ โอเคไหมนะครับ